สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนเนาะที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีนะคะ FC ที่ เข้ามาทั้งเป็นลูกค้าแล้วก็เข้ามาเป็นแฟนคลับนะคะ ขอสวัสดีนะคะ วันนี้เนาะจะมีแนวทางเอามาฝาก FC ซึ่งจะเป็น เลขที่ FC ถามมาเยอะนะ นั่นก็คือจะซื้อเลขไหนนะ อันนี้ FC ถามมาจะซื้อเลขไหนแล้วก็มา confirm นะคะ มาย้ำอีกเป็นเลขของคุณต้อมเนาะแล้วก็ให้มีเลขระวังด้วยสำหรับงวดนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วย เดี๋ยวจ๋าขอแจ้งนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าหัวหมุนมากเลย เมื่อวานนี้นะคะ กวนมะขามก็เลยต้องขอหยุดสักวันสองวันก่อนเนาะเพราะว่ารักษายายก่อน <laughs> ยายขาเป็นตะคริวนะ เมื่อวานให้ยายขูดมะพร้าวเพราะว่าจ๋าไม่ว่างนะคะ แล้วคราวเนี้ย โอ้ยายขูดมะพร้าวขูดไปขาเป็นตะคริวเพราะว่า มะพร้าวที่จ๋าใช้ทำมะขามกวนใช่ไหมมันจะใช้ทั้งมะพร้าวแก่แล้วก็มะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่ เราจะเอาน้ำอ่ะมาเป็นกะทินะคะ เราจะคั้นเอาน้ำมาเป็นกะทิ ก็เลยต้องใช้ทั้งมะพร้าวแก่แล้วก็มะพร้าวอ่อน ส่วนมะพร้าวอ่อนอ่ะก็จะเอามาเป็น ขี้เนาะผสมกวนกัน ถ้าภาษาบ้านก็เรียกว่าขี้ แต่ถ้าเป็น แบบไอ้นี่หน่อยก็จะเป็นไส้ แต่มันไม่ใช่แบบสอดไส้ห่อใบตองไง ก็เลยพูดไม่ได้ ก็เลยเป็น มะขามกวนขี้มะพร้าวอ่อนอันนี้นะคะ ก็เลยฝากแจ้ง FC ก็เลยเดี๋ยวให้ยายพักก่อนสักวันสองวันนะคะ แล้วออเดอร์นะคะ ยอดวันศุกร์เยอะมากนะคะ เยอะมากนะ ก็น่าจะจากที่กวนวันละหม้อน่าจะเพิ่มเป็น2หม้อเพราะว่า ออเดอร์มาแล้วค่ะเนี่ย FC นะ โอนแบบโอนจองแบบ แล้วคันเนี้ยก็ จะส่งไปประมาณกี่หม้อแล้วอะ4หม้อมั้ง4หม้อประมาณ4หม้อหรือเปล่านี่แหละ แล้วคราวนี้ของถึงคุณแม่ชิมถูกใจสั่งอีกโอ้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะบอกว่าคุณแม่เป็น FC จ๋าแล้วก็ดูตลอดจากขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วคราวนี้ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้า FC ทุกท่านนะคะ ติดใจอะไรเงี้ยก็จะมีการทำแบบรอบน่าจะกวนอาทิตย์ละหม้อหรือ2หม้อประมาณนี้หรืออาจจะส่งมะขามกวนอาทิตย์ละวัน2วัน ถ้าหากจะได้ลงแช่มะขามแช่อิ่มแล้วอ่ะน่าจะ กวน แบบว่า น่าจะกวนสักอาทิตย์ละ2วันแหละให้ยายได้พักบ้างเนาะ <laughs> ยายก็แบบกระหน่ำเลยบอก FC ชมแม่ FC ชมบอกว่า แม่แบบกวนมะขามอร่อยมากอะไรเงี้ยโหดีใจจะทำก็เลยบอกว่าแม่เดี๋ยวก่อนแม่พักขาก่อนนะแล้วตอนนี้มะขามหายากมากนะบอกไว้เลยนะคะมะขามหายากมากเพราะว่ามันยังไม่ใช่หน้ามะขามสุก แล้วคราวนี้ อะไรอ่ะมะพร้าวก็แพงน้ำตาลก็แพงอันนี้แจ้ง FC ไว้เลยนะเพราะว่าบางคนจะบอกว่า เออทำไมขายแพงไม่แพงนะคะเพราะว่าส่งฟรีมันมีหลายอย่างนะทั้งมะขามทั้ง ค่ากระปุกแล้วก็ค่าจัดส่งนะแล้วก็ค่าน้ำตาลโอ้หลายอย่างถือว่าขายถูกนะมี FC หลายท่านบอกว่าคุณจ๋าขายถูกนะ กิโลละ299 บาทนี่ขายถูกแถมส่งฟรีด้วย แล้วคราวนี้ให้ FC อ่ะ บอกไว้เลยนะคะบอก FC ไว้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าใครไปหาซื้อมะขามสุกอ่ะตอนนี้บอกไว้เลยนะคะว่ามันไม่มีนะ แล้วคราวนี้มันจะเป็นมะขามที่แบบว่าเราคัดนะเราคัดที่จะเอามากวนเพราะว่ารสชาติต้องได้ด้วย นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางเดี๋ยวพูดมากนะเดี๋ยวเขาก็จะบ่นจ๋าอีก แต่ก็แจ้ง FC ไว้นะคะขอบคุณนะของ คุณแม่อะไรอ่ะ ที่น้องเนาะน้องทักมาบอกว่าของถึงเมื่อวานใช่ไหมแล้วบอกว่าเขาสั่งเพิ่มนะแต่ส่งไปอีกจังหวัดนึงเหมือนแบบว่าน้องเขาอาจจะส่งไปให้ญาติแต่ว่าคุณแม่บอกอร่อยโอ้จ๋าขอบคุณมากเลยอันเนี้ยไปเล่าให้ยายฟังนะไปเล่าให้แม่จ๋าฟังแม่ดีใจมากเลย จ๋าก็บอก แม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดหนักเลยวันศุกร์นะคะเดี๋ยวกวนให้2หม้อนะตอนนี้นะออเดอร์มาได้หม้อ1กระทะ มันไม่ได้ใช้หม้อกวนใช้กระทะกวนนะแล้วเขาเรียกเป็นหม้อนะ กระทะที่1หมดไปแล้วนะยอดจองนะคะกระทะที่1แล้วกระทะที่2จ๋าหน้าวันศุกร์จ๋าน่าจะทำ2กระทะ จะส่งวันศุกร์นะคะก็กวนแล้วก็ส่งนะคะกวนแล้วก็จัดส่งเลยคือเราไม่เอาแบบว่า ทำแบบค้างๆที่จ๋าต้องรับออเดอร์แล้วนัดส่งเพราะว่าจ๋าจะกวนแล้วก็จะส่งเลยไม่เอาของค้างมาขายตลอดต่ออย่างนี้นะโอเคนะคะ อ้าวเดี๋ยวมาดูนะคะระวังเลขนี้ด้วยนะเลขให้ระวังนะคะสำหรับงวดวันที่16กันยาซึ่ง264เนี่ยให้ FC ให้ระวังเลขนี้ด้วยแล้วก็2ตัวจะเป็น67กับ63ซึ่งเป็นตัวเลขที่ควรระวังนะคะ FC นะคะก็ต้องดูแบบ แนวทางตัวเลขบวกกับการอยากกินมะขามกวนอร่อยมากหลานชายมันบอกมันไม่กินอาหารพวกนี้นะเมื่อเช้า ขอชิมหน่อยมันชิมคำนึง เอาไว้ให้กินตอนเย็นหน่อยนะเขาบอกว่าไปเรียนก่อนไป จ๋าก็ต้องแต่ว่า ก็มีเก็บไว้นะคะเอาไปไว้ให้แม่ย่าด้วยนะแล้วก็ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะวันศุกร์นี้ใครที่อยากได้นะทักมาแล้วก็แจ้ง FC นะคะไม่มีเก็บปลายทางนะมีแต่แบบโอนต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่า FC นะคะทั้ง FC ทั้งลูกค้าเก่าโอเคนะคะก็โอนมาตลอดนะคะก็คือว่าการค้าขายเนาะอยู่ด้วยกันบางท่านก็อาจจะกลัวนะคะกลัวไม่ได้รับของหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะก็ FC เก่าอ่ะ มั่นใจนะคะมั่นใจในตัวจ๋านะเครดิตดีนะคะจะส่งได้นะคะจะส่งแน่นอน อ่ะมาดูนะคะตามเลขที่จ๋าซื้องวดวันที่16กันยานะคะเลขที่จ๋าซื้อนะจะเป็น662กับ410อันนี้นะคะเป็นเลขที่จ๋าซื้อถ้าใครชอบตามก็ได้เลยนะคะ62ที่มี92ก็คือ6กับ9ตัวเดียวกันก็ให้6226นะคะแล้วก็9229ส่วนอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ1001ส่วนเลขให้ระวังนะคะตัวนี้ด้วยนะ66กับ9669นะอันนี้ให้ระวังนะคะถ้าใครชอบ ก็จัดได้เลยส่วนมาตอกย้ำนะคะมาตอกย้ำด้วยนะ เลขของคุณต้อมนะคะเลขของคุณต้อมถ้าใครอยากถูกก็ลองดูนะคะอันนี้นะคะคุณต้อมฟันให้ก่อนหางเดียวที่8228นะแล้วชุด3ตัวนะคะชุด3ตัวคุณต้อมจัดที่662นะเน้นที่92ชุด2ตัวนะคะจะ ตัดมาจากชุด3ตัวนะจะมี66 62 92ส่วนตัวฟันนะคะเลขวิ่งสำหรับเลขวิ่งของ คุณต้อมนะคะจะวิ่ง2อันนี้นะคะในงวดวันที่16กันยานะคะ16กันยาเนี้ยถ้าใครอยาก ได้โชคหรือว่าใครอยากลองลุ้นก็จัดดูนะคะในคลิปนี้นะคะก็จะมีเลขที่จ๋าซื้อแล้วก็เลขระวังแล้วก็เลขคุณต้อมเนาะ โอเคนะคะ สุดท้ายนี้นะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นทั้งลูกค้าแล้วก็ FC ติดตามผลงานจ๋าก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะสุดท้ายนี้เนาะขอให้เฮงๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีคุณแม่นะคะคุณแม่ทุกท่านเลยคุณย่านะคะคุณย่าคุณยายนะที่เป็น FC คุณป้านะคะแล้วก็FC แบบ เหนียวแน่นยาวนานของจ๋านะคะจ๋าก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากนะที่ติดตามจ๋าเรื่อยมานะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงนะคะใครที่เป็นลูกค้าจ๋าขอให้ถูกหวยในงวดนี้วันที่15นะ มีนัดนะคะวันที่15จะไป ไหว้ พระเจ้าน้อยนะคะพระเจ้าน้อยที่งวดที่แล้วไปล้วงไหเนาะไปล้วงไหที่จกเอาปิงปองมาโชว์เลขอ่ะ เรางวดนี้จะไปขอพรอย่างน้อยๆนะคะขอพรถึงได้เลขในการจกไหไม่ถูกการขอพรเพื่อที่จะได้เลข ที่จ๋าตัวที่จ๋าซื้ออะถูก จ๋าก็ต้องไปจกไหไปขอพรไปทำบุญแต่ว่าต้องเป็นคุณต้อมนะคะว่าจ๋าทำบุญไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรขอพรไม่ได้พอขอพรแล้วมันยาวไงยาวไม่มีที่สิ้นสุดจ๋าก็เลยคุณต้อมขอเดี๋ยวจ๋าจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะขอให้ติดตามและรักจ๋าเรื่อยไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ